ซีรีย์รู้ไว้ประกันสังคม ตารางจ่ายเงินสมทบชราภาพ 20 ถึง 22 ปี ได้เงินบำนาญ 4,125 บาท ถึง 4,575 บาท แต่ทำไมเราพอไปรับบำนาญจริงๆ กับประกันสังคมได้เพียงเดือนละ 3,259 บาท เกิดจากอะไรคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าประกันสังคมนะครับยึดนะเวลาคำนวณเนี่ยเขาจะยึด 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับในการเอาไปคำนวณนะจะได้ 20% นะครับถ้าใครส่งมากกว่า 15 ปีทุกๆ 12 เดือนก็จะได้เพิ่ม 1.5% คราวนี้ในตารางที่เรามักเห็นกันเนี่ยมันใช้ฐานเงินสมทบมาตรา 33 คือฐาน 15,000 บาทนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาท เป็นฐานสูงสุดของประกันสังคมเลย ซึ่งถ้ายึดตามตารางนี้นะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ 20 ปีก็จะได้ 4,125 บาท 21 ปีได้ 4,350 บาท 22 ปีได้ 4,575 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าฐานเงินสมทบ 15,000 บาทจริงนะครับ จะได้ตามนี้ แต่ในความเป็นจริงของการทำงานนะครับ เราฐานเงินสมทบอาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับ บางคนเงินเดือนนะครับ 12,000 บาท 13,000 14,000 และเพิ่งมา 15,000 ในปีสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เงินเดือนเท่านี้นะครับ พอไม่ได้เงินเดือนเท่านี้ ประกันสังคมยึดตามฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 ใช่ไหม เขาก็จะต้องเอา 5 ปีหรือ 60 เดือนสุดท้ายล่าสุดของการส่งประกันสังคมเนี่ยมาหารเฉลี่ยนะครับ และคำนวณค่าเฉลี่ยจริงๆของฐานเงินสมทบนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปคำนวณให้ดูนะครับ ว่าคำนวณอย่างไรแบบชัดแจ้งเลยนะครับอ่ะเรามาดูตารางนี้ ส่งประกันสังคมมา 20 ปีถึง 22 ปีฐานเงินสมทบไม่เท่ากันในช่วง 60 เดือนสุดท้าย บางคนฐานเงินสมทบไม่เท่ากัน เงินขึ้นแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับ ผมยกตัวอย่างติ้งต่างว่าจำนวนปีแบบนี้นะครับ ปีที่ 1 ได้เงินเดือน 12,000 บาทนะครับ คูณ 12 ก็ 144,000 บาท ปีที่ 2 ได้เงินเดือน 12,500 บาทนะครับ ในปีนั้นคูณ 12 ก็ 150,000 บาท ปีที่ 3 ได้เงินเดือน 13,000 บาท คูณ 12 ก็ 156,000 บาท ปีที่ 4 ได้เงินเดือน 14,000 บาท คูณ 12 ก็ 168,000 บาท ปีที่ 5 ได้เงินเดือน 15,000 บาทนะครับ คูณ 12 ก็ 180,000 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมด 5 ปีนะ คราวนี้พอเราแจกแจงนะครับมาได้แล้วเราเอามาบวกกันเลยนะครับ 144,000 บวก 150,000 บวก 156,000 บวก 168,000 บวก 180,000 เท่ากับ 798,000 นะครับ คราวนี้เราเอา 798,000 หารด้วย 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่ากับ 13,300 บาทนะครับ 13,300 บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับ เป็นฐานเงินสมทบที่เราคำนวณ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาแล้วนะครับ เฉลี่ยได้ 13,300 บาท เอาเข้าสูตรเลยนะครับ 13,300 บาท สมมุติส่งมา 20 ปีนะครับ ส่งมา 20 ปี 20 ลบ 15 มีส่วนต่างนะครับจำนวนปี 5 ปี เพราะฉะนั้นส่วนต่างมีค่านะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่มเข้ามาอีก ของเดิม 20% นะครับ ได้อยู่แล้ว บวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 13,300 บาท บำนาญที่คุณจะได้รับจริงคือ 3,658 บาท นี่คือบำนาญที่ได้รับจริงจากการคำนวณจริงนะครับถ้าส่งมา 22 ปีล่ะ12 ปีก็คำนวณได้นะครับ ได้ 4,057 บาทนะครับ ได้ 4,057 บาท จะเห็นว่าการคำนวณเนี้ยนะครับ มันเอาจากของจริงฐานเงินสมทบของคุณจริงๆมาคำนวณแล้วมันจะเห็นผลนะครับจริงๆที่คุณจะได้รับจริงโดยที่ไม่ได้พึ่งตาราง เพราะถ้าเราไปพึ่งตารางตารางจะอ้างอิงฐานเงินสมทบเดียวคือ 15,000 บาทนะครับนะซึ่งถ้าผมคำนวณแล้ว เจาะลึกเนี่ยผมจะคำนวณได้เลยนะครับว่าได้ฐานจริง ได้บำนาญจริงๆเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นขอแค่รู้ว่า ฐานเงินเดือนของคุณ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจริงๆมันเท่าไหร่กันแน่มันไม่ใช่ยึดเงินเดือนเดือนสุดท้าย นะครับถ้าเรายึดเงินเดือนเดือนสุดท้ายเนี่ย มันจะคำนวณได้แค่คร่าวๆแต่จะไม่สามารถทำคำนวณเจาะลึกได้จริงๆเพราะก่อนหน้านี้เงินเดือนมันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเพราะนั้นต้องดูหน่อยแต่ถ้าใครเงินเดือน 20,000 มาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเงินเดือนเกินฐานก็ยึดตามฐานได้เลยนะครับอันนั้นมันก็จะตรงเป๊ะนะแต่ถ้าเงินเดือนไม่ตรงตามฐานมีการ เงินเดือนลดลดหลั่นหลั่นเพิ่มเพิ่มลดเพิ่มลดก็ต้องคำนวณตามจริงนะครับ ลองดูนะก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ